สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราพามารีวิวเวฟ110ของสร้างหมอนนะครับสร้างหมอนในตัด แรกแรกกับดีขี่นี่ตำรวจบอันตำรวจบ่ทันนะครับ หมูห่านี่เพิ่นกับได้ไปถอดท่อแล้วเนาะครับตำรวจไล่เพิ่น มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ ท่อนี่ยางดำนะครับยางนี่ยางเหลี่ยมเลย มาเบิ่งที่การตกนะครับ การตกนี่เป็นเท่ๆ เท่งานนะครับ งานใดวะครับเพิ่น เห็นบ่ครับ งานใดเนาะ งานใดงานใดโอ้โห นี่ เพิ่นกันไล่น็อตทองนะครับขี่รถตากฝนมาได้เด้เดี๋ยวฟ้าพา นี่เรือนใหม่โอ้บ่ได้กุญแจมาเนาะ เพิ่นก็ได้ทำการใส่กระจกแล้วนะครับ เพิ่นย่านตำรวจเพิ่นว่า ตำรวจจับเพิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยครับเนาะเพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่นเสียเงินครับ เพิ่นก็เลยได้เซาขี่รถนะครับส่วนหนึ่งอย่าเบิ่งหน้าใหม่ก็นะครับนี่เบิ่งหน้าใหม่ มันก็ <laughs> เนี่ยอย่างกูเนาะเลยปรับไปซีอะไรบ่ครับ ปรับซีอะไรบ่สู้เพิ่นเนี่ยสู้เพิ่นเนี่ยสู้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย ยังกู เนี่ยก็เป็นของเล่นของเศรษฐีบรรบูนะครับ ของเล่นของเศรษฐีบรรบูเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวแบตเบิร์ด ทำสภาพเบิกกัสปัดโอลิน งานแถเทียมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโอลินกีเอนะ 20A บ่โอ้แต่มันกันเนิร์ด สวยงามนี่สุดยอดไปเลย เขาก็บอกที่ เลกูเลตนะครับ นี่เนาะโอ้ยโก้โก้โก้สายยางไง ยางไงคือหำผมเลยนี่ ท่อก็ยางแดงนี่ยางแดงสียางแดงยางจำเอ้ย โก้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  เพิ่นก็มีอะไรแต่งเพิ่นก็ถอดออกเนาะเพิ่นยานตำรวจเท่ากับได้เบิ่งสมีเนาะ นี่ข้างมาเบิ่งข้างที่สุดล่างเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อาร์มนี่ก็สีน้ำเงินอย่างแจ่มบาส โกโก้ อันนี้โซกอะไรครับ
SPN ครับ
SPN ครับ ประกบด้วยน็อตทองเบย นี่สเตอร์อะไรครับคุณได้
เตย29ครับ14 29ครับ
24 29เนาะ นี่เนาะเป็นไล่น็อตทองกับทั้งคันนะ แต่ก็ไล่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเขาลักเอานะ มาดูที่เครื่องคุณทำเครื่องสเต็ปอะไรครับ คุณทำเครื่องสเต็ปอะไร
สเต็ปเดิมครับ
คุณทำลูกเดิมเหรอ
ไปครับ
โมกอีแล้วเดี๋ยวเกิดดราม่าครับ เดี๋ยวก็เป็นดราม่าเองนะครับเหมือนใน TikTok แล้วครับตอนนั้นก็ถูกด่ายับเลยนะครับ อาย
ตัวสีก็เดิมครับ
อันนี้เอาจริงจังครับอันนี้53ฮอนูนนะครับ แม่นบอ อันนั้นอ่ะ
รีแมปปอมครับ
ฮะ
มีแบบบอก
remap ความบ่ไอ้ remap กับสร้างต้นมานะครับประมาณอาทิตย์ก่อนนะครับ
800 บาทครับ
800 บาทจัดมาแล้วหนีตำรวจยางไว้ครับพร้อมท่อสูตร แล้วก็จัดอันนี้เนาะมาก อันปลายทะเบียนนี่ไปให้เบิ้งครับปลายทะเบียนนี่ไปเบิ้ง สุดหล่อรีวิวหรอสุดหล่อ มาเบิ้งสุดหน้าครับมาเบิ้งสุดหน้า เปิดแฟลชได้ปะ
เบ็ด
ไม่เป็นไรครับ ผมก็ยังมีกระจิตกระใจรีวิวนะครับ
เนี่ยไม่เห็น
มาเบิงนะครับเห็นไหม
ไม่เห็นครับ
หามเลย
มันมืดครับ
แบตกระเบิด สร้างมัน ห้องเบิง
ดึงย่อหลังก็ถอดแล้วครับหนีตำรวจครับถอดออกไว้แล้วครับ
นี่มันนี้ตำรวจเนาะเดี๋ยวเขาจับเบรกนะแถวนี้
เดี๋ยวก็จับเบรกนะครับ
ไอ้นี่เป็นจานเจาะนะครับ
มันไม่เห็นหูนะครับ
ยางคมเลยนะครับ
มันมืดนะครับ
แล้วก็รีวิวงุมมืดเอานะครับนี่ครับโอ้ยล้อนี่ยางใหม่ครับสีน้ำเงินยางโก้เขาเรียกอะไรครับล้อลัสซี่ครับ
รับสี่ครับ
เบยเบย นี่ก็เป็นดุมยอนครับมาเบิ่งฝั่งนี้ครับ เพราะดูฝั่งนั้นมันไม่เห็นครับ นี่ครับ
วันนี้ก็มืดนะครับ
แม่งไม่เห็นอีกโอ้ยหาขวางเอ้ย นี่ครับดุมยอครับ เห็นอยู่บ่ บ้านควายเอิญดุมยอ นี่เด้อ ไงวะ นี่ขั้นเกียร์เพิ่นนี่ ลูบตีนนะครับไม่ได้เหยียบกระวังตีนเลยเด้อเดี๋ยวมันถือตีน ขาตั้งนี่ก็ ไอ้เปิดแฟลชดิ
เปิดไฟไม่ดี
นี่นะครับ ระวังเหยียบกันระวังถึกตีนนะครับนี่พยายามเหยียบนี่อยู่ไกลๆนี่ระวังถึกตีนนี่สองอันนี่ ปักเท้านี่ก็
ถึงพอแล้วนะครับ
เปิดให้เขาดูก่อนเมื่อกี้มันไม่เห็น
ไม่เห็นครับ
สตาร์ทให้ฟังเสียงมันก็เท่าเดิมนะครับเท่าเดิม
ดุ มย่อหลังถอดนะครับหนีตำรวจเมื่อวานนะครับ
ผมค่อยขึ้นไปทะเบียน ดูอันนี้นะครับสติ๊กเกอร์ตัวนี้ติดตัวเดียวครับแรงม้าเพิ่ม8ตัวนี่ แรงม้าเพิ่ม8ตัวไม่ต้องจูนอะไรครับติดสติ๊กเกอร์ตัวเดียวครับ
ขอเครื่องโซ่นะครับ
มันจะเป็นลงสีไหมครับ เขาจะว่าไหมครับ อู้อู้อู้
ดูครับดูครับ
หอมย่างโก้ครับ
ขอแล้วตัวครับ นี่แมวครับเราตั้งใจนะครับ
พอ
ปิดคลิปครับ
สนใจอยาก remap ทักเฟซไปนะครับช่างต้น remap นะครับช่างต้น audio remap ฝากเฟซบุ๊กอะไรไหมครับ มึงจะฝากอะไรไหมครับ
ฝากเพจบุ๊กนะครับ
ฝากเฟซบุ๊ก
น้องม่อนวิดวิวนะครับ
ของผมซุปเปอร์โอนะครับ มีอย่างอีกบ่ ไอ้นี่แล้วให้ดูทรงรถ
ปิดคลิปครับปิดคลิปครับ
แผนรถให้เขานะครับแผนรถให้ดูครับเดินอ้อมรถครับ นิ่งๆนะครับ ทำนิ่งๆนะครับ โอ้โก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 ้
ปิดคลิปหน่อยครับ
กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วย อันสับตะไคร้ให้มันหมุนเลยนะครับ โอ้ขอบคุณครับยังนำนะ
ตายแล้ว
เขาชื่อน้ำโคกแล้วครับมาแจกที่งาน
มาถ่ายเอา
หามเลย
ถ่ายไหม
โอ้
กูตายไหมนี่
เอาไปเลย